เป็นพระเอกขวัญใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวสำหรับณเดชน์ คูกิมิยะ เพราะถ้าใครที่เป็นแฟนคลับก็จะรู้กันดีว่าณเดชน์นั้นแม้ว่าจะเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง 3 แต่ก็ไม่เคยถือเนื้อถือตัวเลย เป็นกันเองมากๆ ทั้งกับทีมงานและก็แฟนคลับ อีกทั้งยังขี้อ้อนมากๆอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีแต่คนตกหลุมรักณเดชน์ แล้วถ้าใครที่ติดตามก็จะรู้ดีว่าก่อนหน้านี้ณเดชน์ทำเอานักแสดงตลกอย่างอี๊ดโปงลางนั้นซึ้งใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนาคี2นั้นก็ได้มีนักแสดงอย่างณเดชน์ ญาญ่า แต้วณฐพร เคนภูมิภูมิ และก็อุ้มลักขณานอกจากนี้ก็จะมีนักแสดงสมทบอีก2คนอย่างอี๊ดกับปอยฝ้ายมาลัยพร ซึ่งในวันนั้นก็มีสื่อมวลชนนั้นไปร่วมงานกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ซึ่งในช่วงที่กำลังถ่ายภาพนักแสดงกันอยู่นั้น ก็ได้มีนักข่าวคนหนึ่งตะโกนออกมา โดยนักข่าวนั้นตะโกนทำนองว่าให้อีทกับปอยฝ้ายนั้นถอยออกมาก่อน เพราะว่าต้องการที่จะถ่ายภาพนักแสดงหลักๆทั้ง5คน ซึ่งอีทและก็ปอยฝ้ายก็ได้ถอยออกมาอยู่ข้างๆเวทีเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นหลุดเฟรม แต่แล้วทางด้านของณเดชน์ก็ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรครับพี่ พวกผมนั้นมาด้วยกัน จากนั้นณเดชน์ก็เรียกให้อีทกับปอยฝ้ายนั้นเดินเข้ามาร่วมเฟรมด้วย แม้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้าจะทำเอาอีทหน่อยไปแล้วก็ตาม โดยอีทนั้นซึ้งใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่กลับมาเขาก็ได้โพสต์ความในใจถึงณเดชน์ว่าเขาเรียกพระเอกตัวจริง ไม่แปลกใจว่าทำไมคนรักน้องเบบี้หรือว่าณเดชน์ วันก่อนเปิดหนังเรื่องนาคี ช่วงถ่ายรูปรวมกัน บนเวทีก็จะมีนักแสดง7คนยืนอยู่รวมกัน นักข่าวช่างภาพต่างคนก็ต่างแย่งพื้นที่ เพื่อที่จะได้ภาพที่ดีที่สุด ขณะที่กำลังชุลมุน ช่างภาพคนหนึ่งได้ตะโกนเสียงดังขึ้นมาบนเวที ขอถ่ายแค่5คนครับ 2คนนั้นให้ขยับออกไปก่อน 2คนหมายถึงผมกับพี่ปอยฝ้าย ผม2คนก็เลยขยับออกไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็ได้มีเสียงตอบกลับมาจากน้องณเดชน์ว่า ไม่เป็นไรครับพี่ พวกผมนั้นมาด้วยกัน แล้วก็ได้เอามือมากอดที่เอวของผม และพาเข้ามายืนถ่ายรูปต่อในแถวต่อไป ลงจากเวทีผมกับพี่ปอยฝ้ายนั้นเรามาคุยกัน เราเข้าใจช่างภาพไม่ได้คิดอะไร แต่สิ่งที่ประทับใจก็คือน้องณเดชน์ทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญในเรื่องเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้าง และอีกหลายเรื่องที่ผมนั้นประทับใจกับพระเอกคนนี้ในกองถ่าย ความรู้สึกอยากจะเล่าให้ฟังครับ นาคี2สุดยอดไปเลยค่ะ